เพื่อนเราอ่ะอยากได้อะบอสซัมที่เป็นหูกระต่ายกำมะจีตอนนี้มันก็ล่อยหลอลงไปทุกที นี้เราได้มาทั้งหมดสี่อันจะไปดูของจุ่มในร้านกันโอ้มีเยอะเลย มีเต็มไปหมดเลย มีกู้แอบซ้ำนะไม่อันนี้อันนี้อ่ะ เฮ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ indymeen นะ วันนี้เพื่อนให้เรามาทำภารกิจลับโดยการมาจุ่มน้องๆนะ เราจะไปจุ่มน้อง Cry Baby Powerpuff Girl กันนะครับ เพื่อนเราอ่ะอยากได้บอสซัมที่เป็นหูกระต่ายกำมะจีกำมะจีกำมะจีเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะจุ่มน้องๆได้ตามภารกิจที่เราตั้งเป้าไว้หรือไม่นะครับ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ ที่นี่นะครับจะมีร้านร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านเหมือนกับเอามาขายนะครับ เหมือนซื้อของมาแล้วมา resell ขายนะครับ ราคาโอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน มันอยู่ชั้นล่างนะครับ เป็นโซนคลองถมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเขามีตุ๊กตาให้น้องให้เราจุ่มอะเยอะมากไหมนะ เราไปดูกัน และในขณะที่เรากำลังจะเดินไปจุ่มน้องๆร้านที่เราเล็งไว้นะครับ มาดูตู้ Pop Mart เขาว่าเติมของไหม ถ้า Pop Mart เติมของเราก็จะลองดูซิเอ๊ะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะ เอ๊ะยังไงมาถึงแล้ว นี่ใครมานะอยู่ตรงโรบินสันเลยเนี่ยเนี่ยไปติดกับสเวนเซ่น นี่ติดกับสเวนเซ่นนะครับ นี่ Pop Mart มาดูซิโอ้ยมีคนเต็มเลย ว้าวอุ๊เขาเติม Skullpanda แล้ว มีอะไรอีก อุ้ยมี Skullpanda คอลเลคชันใหม่เหรอ แล้วก็มีฮาชิปูปูด้วยโอ้ยมีเยอะเลย เราต้องมาต่อคิวนะ นี่ ดูตู้นี้มีอะไรเหลือบ้าง อ๋อ ก็มีเหมือนกัน มี Skullpanda มีมอลลี่ ตอนนี้มันก็ล่อยหลอลงไปทุกที อันไหนอะครับ ฮาชิปูปูเหรอ เฮ้ย น้องฮาชิปูปูออกมาแล้ว อ๋อ มันจะมาทีละหนึ่งกล่อง เอ้ย น้องฮาชิปูปูมาแล้ว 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 ว้าย คือตู้มันกดได้ทีละสามตัวนะครับ เดี๋ยวเราต้องกดใหม่อีกหนึ่งครั้ง เย้ ได้สี่กล่องเลย นี้เราได้มาทั้งหมดสี่อันจากตู้ Pop Mart นี่มาแล้ว มาเสาที่สี่นะ ทางขวามือเลย นี่ขวาสุดเราก็จะเจอกับร้านนี้แล้ว ชิคครักชิคครักนะครับอุ้ยน่ารักจังเลยดูสิ ดูร้านเขาซะก่อน ร้านมีของมากมายเลยนะเนี่ย ใครอยากมาดูมาดูได้เลยนะ ที่นี่ของเยอะมากจริงๆนะครับ ดูเขามีโซนแบบว่าให้เราแกะด้วยต่างๆเลยเนี่ย น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อุ้ยดูอุ้ยมีก็เขามีน้องดีโมยักษ์ด้วย ดีโมยักษ์เลยอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ลาบูบู ลาบูบูแบบครบคอลเลกชันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ของเยอะมาก โอ้ยดูแกง Cry baby นี่สิมีก็ Cry baby ที่อยู่ในสปอตไลท์นี่ไงที่อยากได้
อ่าอ่าอ่า Cry Baby Spotlight
น่ารักมากอุ๊ยวันนี้แหละเราสมัครการน้องคนนี้ เราจะเอาน้องคนนี้เราจะเอาน้องคนนี้ น้องที่มีหูกระต่ายหูกระจายวิมอลลี่อาบน้ำก็น่ารักนะ ถือกับลูกเกดดิ อุ้ยดูมอลลี่ขับรถ ว้าวอันนี้ เยอะเลยอุ้ยอันนี้ฮิโรโนะ กับสกอลเป็นด้านี่เรามีตัวนี้แล้วเรามีตัวนี้แล้วว้าวมอลลี่ยักษ์ ไปดูของจุ่มในร้านกันโอ้มีเยอะเลยมีเต็มไปหมดเลย โอ้มีก็มีหมดเลยอะ มีก็มีฮิโรโนะด้วย น่ารักมาก โอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย
น่ารักอ่ะมันเป็นตัวเดียวหมดเลยเหรอหรือว่ายังไง
ต้องหยิบกล่องมา
มาดูเนาะ
สามร้อยเก้าสิบสิบเองเหรอ
อืม
แต่มันหนักแต่น่ารักจัง
ก็ก็อยู่สามร้อยห้าสิบ
อ่ะวางคืนน่ารักมาก โอ้นี่เหมือนเขาเปิดแล้ว อุ้ยมันมีแต่ด็อกเตอร์
ไม่มีอีกด้านหลังก็มีอีก
เราต้องถามเขาเนาะสามร้อยเจ็ดสิบนี่ไง
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยแปดร้อย
ไม่อันนี้มันเป็น Cry Baby คอลเลคชันอื่นเนี่ยจะหายากหน่อย น้องสกาวเป็นด้าคอลเลคชันนี้น่ารักจัง อุ้ยดูร้านมีของเยอะแยะเลย น่ารักจัง โอ้ยนี่น้องคนนี้น่ารักจังเลย โอ้ยนี่ไงมีกระเป๋าด้วยมิโก้กระเป๋าให้น้องอยู่ มีเป็นกระเป๋าอย่างนี้ให้น้องอยู่เป็นเหมือนพวงกุญแจ นี่ไงมิโก้มีข้างในให้ด้วยอย่างเงี้ยซื้อไปให้อีมิวแบบนี้ไปได้เลยนะเนี่ย
อ่า
ดูมีของเยอะมากเลยให้ทุกคนเราได้เลือกจุ่ม ราคาก็น่ารักนะแบบไม่ได้บวกเยอะอะไรขนาดนั้นโอ้ยฮิโรโนะ สี่ห้าศูนย์มิโก้คอลเลคชันนี้สี่ห้าศูนย์
อืม
ก็เพิ่มมาเจ็ดสิบบาท นี่อันนี้ก็อีกคอลเลคชันหนึ่ง คอลเลคชันสมองคลองธรรม ดูดิ
เพราะวันนั้นทำไมเรายังดูสี่ร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยยี่สิบ ไม่รู้แต่ตัวแกะแล้วสี่ร้อยแปดสิบ
อ๋ออ๋อตัวแก่แล้ว
บางแกะบางตัวเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วแต่คนจะขายมั้ง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะโอ้ยลาบูบูอันนี้ลาบูบูที่มันใส่หุ่นยนต์ปะ
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารักจัง หกร้อยแปดสิบบาท ว้าวเราทำยังไงกับอันนี้ดี เราจะไปยกกล่องได้จากไหน <laughs> อยากได้ สรุปเราจะจุ่มไปหนึ่งกล่องนะครับ นี่ตัวนี้เลย น้องกามาจีของเราเราต้องได้ในราคา ห้าร้อยยี่สิบบาท
ตลาดไปช่วงหนึ่งแล้ว ตอนนี้ เพิ่งได้มาเมื่อวานเอง
อ๋อ รับแล้ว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 ได้มาแล้ว เราแกะกันหน้าร้านเลย อุ้ย ตายแล้ว กำมะจีไหม นี่อยากได้กระต่าย แก๊งกระต่ายนี้เป็นกำมะจี เป็นกำมะจี คัตเตอร์มันจะคมไปไหม คัตเตอร์ไม่ดีเลยอะ งั้นมันทัดแล้วกัน อะ มันรู้หมดแล้ว ตื่นเต้นอ่ะทำไมอันนี้ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นของเพื่อน เฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ย
ได้ไหม มีหูใช่ไหม มีหูใช่ไหม เก่งมาก เก่งมาก นี่ต้องคิดค่าจุ่มนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันสุดยอดไปเลยอ่ะ
ซื้อตัวเดียวได้นี่ต้องคิดค่าจุ่มนะ
เฮ้ย นี่อยากได้กำมะจีโหตัวนี้พอดีเลย โอ้ย เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนนะครับ เฮ้ย เพื่อนจะได้ตัวนี้ คือตัวนี้ คือสนใจ
เก็บไว้เองไหม
ดีใจ เฮ้ย เราจะเก็บไว้ดีไหมนะ ยินดีด้วยนะครับ เราเป็นมือจุ่มอันดับหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ complete มาก รู้สึกคุ้มราคาของเพื่อนอ่ะ อยากได้บลอสซัมหูกระต่ายพอดี แล้วมันก็ได้ครับทุกคน สนุกมาก ถ้าใครอยากให้เราไปจุ่มให้นะครับ บอกได้เลยนะครับ เราเป็นคนดวงดีเสมอนะครับ โอ้ย รู้สึกสั่นและตื่นเต้นนะครับ ดีใจ มาแกะกล้องกันเลย อุ้ย หลอด
ตัวอะไรเลย
น้ำก็สียังสีเดียวกันเลย คิดดูสิ นี่อยากได้ตัวหน้ากล่อง นี่ เรานะครับ จับมาสี่กล่อง นี่เราเล็งเป็นน้องคนนี้หนึ่งที่มีดอกไม้ เล็งเป็นน้องเห็ดนี่ที่เป็นเห็ดอีกหนึ่ง แล้วก็เล็งที่เป็นน้องหน้ากล่อง ก็คือตัวนี้ น้องนี้คือน้องหน้ากล่อง นี่น้องหน้ากล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
นักผจญภัย
เย่ เออ แอดเวนเจอร์ชเลอร์
นักผจญภัย ใช้บัตรแกะของคนนั้นเปล่า
<laughs> ของซอปองเหรอ เราต้องสั่ง เดี๋ยวสั่งก่อน ในไลน์ กล่องแรกของเรา และที่เราจะรีบแกะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดอาการซ้ำเราจะรีบวิ่งไปหาหาเปลี่ยนกับผู้คนที่เขากดอยู่ที่ตู้นะครับ เราจะไม่ดูการ์ดเช่นเคย คือติด เทปอะไรขนาดนั้น ติดกาวอะไรขนาดนั้นก่อน ลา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 ซองน้องมีความน่ารักนะ มีสีสันด้วย ถ้าเป็นบางคอลเลกชันของตัวอื่นบางตัวมันจะแบบขาวไปเลย ไม่มีลายอะไรเลย อันนี้แม้แต่ซองก็ยังมีความน่ารักนะดูสิ ว้าว หัวกลม
ไม่ใส่หมวกเหรอ
แกมีเหลี่ยมนิดนึง แกหน้ากล่องเหรอ
ไม่หัวมีอะไรยื่นมาเป็นจะงอย
<laughs> มาดูสิ แกะเลย Pop Mart ของจริง ไม่จกตากล่องจุ่มละสามร้อยแปดสิบตัวนี้ เฮ้ย น้องทีปะ
โอ้ย
ที่มีก็บอกจะได้อ่ะ
เราอยากได้ต้นไม
น้องต้นไม้้เอ้าทำไมไม่ใส่ชุดอ่ะ น้องไม่มีชุดหรอ
ไอ้ไอ้เนี่ย
อุ้ย น้องมีชุด
อ๋อมีชุดแยกกัน
ข้างนอกนี่อุ้ย
น่ารัก
ชุดเป็นขอนไม้ ดูน่ารักไหม ใส่ยังไงอ่ะ
เต่าทองแต่
อ๋อ มีก็มันถอด มันถอดได้ ถอดหัวได้
อ๋อ
อ๋อ น้องอยู่ในต้นไม้ นี่ไง น้องน่ารักมากเลย
ทอง
เห็ด แต่อยากได้ตัวหน้ากล่อง อันที่สองมาแล้ว
อ่ะ
เอาละครับ อุ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ มันดูใหญ่ๆกว่าตัวนั้น ไม่ซ้ำแล้ว คิดว่าไม่ซ้ำแล้ว เพราะตัวใหญ่กว่า อุ้ยเห็บ เห็บ เห็บ
โอ้ยอุ้ยเห็ด
สุดเห็ดแน่นอน มาแล้วครับ เห็ดแน่เลย เย้ อุ้ย น่ารักมาก ไม่ได้มีแค่เห็ดข้างหน้านะ มีลูกด้วย
เอ้า
มีลูกน่ารักไหม ลูกเห็ดน่ารักมากเลย
กระเตงเบบีเห็ด
มีเบบีเห็ดน่าจะเป็นตัวละครในเรื่องของเขา น่ารักมาก น้องเห็ดน่ารักที่สุดเลย ฉันอยากได้เห็ดอันดับหนึ่ง เย้ หุย น้องเห็ดมีของอีก
อุ้ยมีอะไร
น้องเห็ดมีฐานปะ
ออทา
หัวน้องหนัก หัวน้องหนัก น้องมีฐาน
แต่มันก็
เราจะไปในส่วนของตัวที่สาม เราไม่ซ้ำก็คือ complete แล้ว จริงๆ เอ้ย อันนี้ติดกาวไม่เยอะ มา
เต่าทองเต่าทอง
หุย ไม่ซ้ำเพราะว่าตัวนี้เล็ก
หัวไม่เหมือนกัน
เออ หัวเล็ก ไม่ซ้ำแล้ว อุ้ย หนักๆ มันมีอะไรข้างในอีก อุ้ย มิโก้ มิโก้แอบซ้ำนะ มีอันมีอันนี้อ่ะ
หรอ
ใช่ ขอดูการ์ดได้ไหม
งั้น งั้นก็ไม่ต้องแกะ
ขอดูการ์ดแล้วกัน ถ้าซ้ำเราจะได้ไปขอเปลี่ยน ไม่ใช่
ไม่สับ
เห็น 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 เห็นการ์ดละ การ์ดมันคนละสีกับตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้
อ่าอ่าอ่าแต่หัวมีจะงอยใช่ไหม
หัวมีจะงอย
งอยไง
หัวไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
หิ่งห้อย
หัวไม่สีฟ้าฟ้า
หิ่งห้อยหิ่งห้อยน่ารัก
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เราขนลุกทำไมเราไม่ได้เชียร์ตัวตัวนี้เลย
อุ้ยว่าจริงๆ อุ้ย
หิ่งห้อย
หัวน่ารักมาก
อุ้ยมัน
มันใสๆวิงวิงอ่ะ น่ารักมาก น้องน่ารักจริง
มันมีนั่งอยู่ในอะไรด้วยด้วยนะมันมีฐานมันนะ
ๆฮะ เออว่าไม่ได้หรอกมันหนักๆนี่น่ารักมากเลย เฮ้ยตายละหิ่งห้อยน่ารักสุดๆ อุ้ย น่ารักมากทุกคน น้องหิ่งห้อยอยู่ในดอกไม้ แล้ว แล้วตัวนี้มีความเงาวิงวิงแบบ ดูดิ สีไล่แบบเฉดดีมาก ว้าย ว้าว น่ารักสุดๆเลย ไม่ซ้ำจ้า กล่องสุดท้าย ไม่ซ้ำชัวร์ๆขอหน้ากล่อง ขอหน้ากล่อง กับดอกไม้อ้าปากเนี่ยก็อยากได้นะ แต่จริงๆเหมือนคอลเลคชันนี้น่ารักนะมันเหมือนเป็นสัตว์ในป่าปะ
ใช่
อันนี้เป็นเห็ดในป่านี่เป็นหิ่งห้อยนี่เป็นต้นไม
หน้ากล่องคือตัวที่ไปผจญภัยในป่า
้ อ๋อ หน้ากล่องเป็นตัวเขาเองไม่ได้เป็นสัตว์
เป็นจินตนาการ
มาแล้วสุดท้าย
ไม่ซ้ำเนาะ
มีหงอนอีกแล้วอ่ะ อุ๊ย ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำอีกแล้วเดี๋ยวขอดูการนิดนึง
เขาดูเขาเขาดูเขาดู
อ๋อ ซ้ำจริงๆ หิ่งห้อย เราได้หิ่งห้อยสองตัว เราได้หิ่งห้อยสองตัว เราได้ซ้ำนะครับทุกคนครั้งแรกในการจุ่มของเรา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อสู้กับคน
ในที่สุดเราก็
ในที่สุดเราก็ได้แรกแล้ว
ได้เป็นตัวหน้ากล่องนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีของครบเปล่า
ขอบคุณครับ
โอเคครับ น่ารักจังเลย อุ้ยดูพี่ๆเขาใจดีมากเลยนี่
ในที่สุดเราก็ได้ตัว
เราได้ตัวหน้ากล่อง ในที่สุดเราก็ได้ตัวหน้ากล่องมาแล้ว เย้ ในการแลกเปลี่ยน นี่คือตัวที่เราไปแลกกับเขามานะครับ ก็คือเราได้น้องหิ่งห้อยสองคน ก็คือพี่เขาว่าอยากได้น้องหิ่งห้อยพอดีเลย แล้วเราก็เลยไปยืนบิวเขาว่า เฮ้ยซื้อเลยเอาเลยเราก็เลยมาแลกกับน้องหิ่งห้อย แล้วเขาก็จุ่มมาสองตัว มีตัวผีผ้าห่มกับตัวตัวหน้ากล่อง แล้วทีนี้เราอ่ะก็อยากได้ทั้งสองตัวเลย แต่ว่าเราสามารถแลกได้ตัวเดียวเราก็เลยขอเป็นตัวหน้ากล่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าน้องน่ารักขนาดไหน น้องหน้ากล่อง โอ้น้องหน้ากล่องมีอุปกรณ์ นี่ เอ้ยแกะแล้ว ว้าวน้องน่ารักมาก นี่เป็นอะไรมาเลยหมวกสวยอ่ะ ดูดิ สวยเนาะ เฮ้ยน่ารักมากเลย น้องตาแป๋วมากดูสิ คือน้องแบบมีความน่ารักสดใสมาก ดูดิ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  อ๋อ น้องมีฐานเพราะว่าน้องหัวโต ปั๊บ อีกอันนึงเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ แสงนำทางเหมือนเข้าป่าไปเจอสัตว์ต่างๆ ถือยัง ไหนหน้ากล่องมันถือไปมุมไหนอ๋อถือขึ้นตรงๆเลย เดี๋ยวนะ ทุกคนมันยากจัง ทุกคนมันถือได้จริงไหมเนี่ยถ้ามัน เฮ้ย อ๋อมันมีรูเสียบอยู่ นี่ไง ปิ๊งปิ๊งน่ารักจังเลยดูนี่ดูดินี่ พร้อมไปหาสัตว์แล้วจ้า ว้าว และเราก็ได้มาทั้งหมดสี่คน ซึ่งไม่ซ้ำเลย ดีใจสุดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ indymeen นะครับ